พาเจอเพื่อนแล้วค่ะ แอฟ ทักษอรฉลองวันเกิดและควงหนุ่มคนสนิทและไปดินเนอร์ หลังจากทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นฟินกันกระจายนั้นโซเชียลเลยไปแล้วจ้า เมื่อมีชื่นกับตัวแทนที่มีหมู่บ้านอย่างพี่ดีเจเปเป้วัดกับจิรกุลชัดออกมาโพสต์ภาพและเด็กแก๊งกันของตัวเองก็ซึ่งก็มีดีเจพุทธกับดีเจนกินสีนั้นกับจุ้ยจรัญญารกุลหาและกับครีมดีไซน์ช่อมอนที่ปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้กับพี่สาวคนสนิทอย่างแอฟ ทักษอร ทัศรีสุดเจริญและซึ่งก็พาสาวน้องปีใหม่มาด้วยซึ่งก็แน่นอนหวานใจหนุ่มข้างกายอย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลณชานนท์และสกุลนั้นก็ซึ่งเพิ่งเปิดตัวว่ากำลังจีบกันอยู่ร่วมกันล่าสุดแอฟ ทักษอรนั้นก็ออกมารีเฟรมโพสต์โมเมนต์ให้แฟนคลับที่ได้ฟินกันจิตหมอนอีกด้วยและเรียกได้ว่ากรี๊ดทั้งบ้านแตกเลยทีเดียวเสียงแทบแห้งเลยทีเดียวกับการและภาพเซตใหม่กับพร้อมกับคอมเมนต์แท็กถึงเบียร์เคยกับทุกปีที่มีพิเศษคือหนุ่มน้อยน้องพีเจน่ารักด้วยแฮปปี้อบอุ่นมากๆหัวใจเรากันทั้งคืนเลยจ้าเหมือนกับเช่นเคยขอบคุณนะคะรักนะคะบ้านนี้สุดๆเลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพของทั้งสองคนเห็นแล้วใจชื่นละลายกันไปตามหน้าอยู่ใน IG ของ IG 289 ข่าวแก๊งกับร่วมงานครั้งแรกด้วยออร่ารอชาตามส่องกันเลยนะจ๊ะ